ถ่ายดอกนี้มา
สวัสดีครับวันนี้ Big Media 9 ครับเรามาหาอยู่หากินกันที่ บ้านดอนกลอยครับ คือในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงฤดูฝนนอกจากหน่อไม้ออกนะครับเห็ดออกเห็ดหลากหลายสารพัดแต่ที่นี่คือ วันนี้เยอะมากครับ เรามาดูกันนะครับ เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งขมกันนะครับ แล้วก็โชคดีมากนะครับตอนที่เรามาถ่ายก็นักบิดประจำหมู่บ้านก็ให้เกียรติ <laughs> เรามาดูเห็ดผึ้งขมกันนะครับส่วนมากจะ ออกนี่เลยครับ ออกอยู่ในสวนยูคาลิปตัสครับ นี่ครับ อันนี้ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม โอ้โหดูครับผม นี่เป็นเห็ดผึ้งขมครับในช่วงนี้เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้นี่ดอกตั้ง
มีป่ะ มาส่อง นี่ครับ ไหน
นี่ไง นี่ไง
เล็กจังเลย
มันก็เพิ่งขึ้น
คนเยอะ
แต่ว่าถ้าไม่เอาแบบนี้ก็ไม่ได้
เก็บมาน้ำเด้อ นะ
ผสมไม่ค่อยเห็นเลย
นี่ไงนี่ไงพี่บิ๊กเหยียบ พี่บิ๊กจะเหยียบเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
น่ารัก
นี่ครับนี่ครับน่ารักดีเนาะ
นี่ ตะมุตะมี
น่ารักดีเนาะ
เอาบิ๊กแกจะเอาลูกไปทำอะไร
นี่ครับ โอ้โห
ถ้าบิ๊กแกจะเอาดอกยอดนี้ไปทำอะไร
แล้วตอนที่ถ่ายทำไปถ้าเกิดมีเสียง นักบิดประจำหมู่บ้านเขามาร่วมแสดงความยินดีกับ Big Media 9ครับ <laughs> โอ้เยอะมากครับเนี่ยครับผมนี่
ถ้ายังไม่เจอก็
ก็มากับทีมงานครับนี่ น้องออยครับ
ถ้ายังไม่เจอก็บอก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
นี่ครับเยอะเยอะมาก มันก็ออกแบบนี้เนาะ
ใช่ ที่แรกพวกหนูไปนู่นไปฝั่งนู้นหนู
นะกลับมาคนจอดเต็มเลยฟังข้างหลัง
บอก
เจ้าของจอดรถไปใส่
หลังข้างหลังหัว
ฟังนั่น ไม่ใส่
นี่ครับจะเป็นสวนยูคาครับ
ก็หัวตามาที่เนี่ย
ก็ช่วงนี้ก็มาประมาณสัก4 โมงกว่า มาหาเห็ดยูคากันหาอยู่หากินครับ เดี๋ยวเราต้องตาดีๆนะผม
ขึ้นมาได้ตลอดค่ะ
มาตอนนี้
เรามองไอ้ไฟใหม่นะแห้งออกดีไหม นี่แต่งามๆไหม
นี่ฮะก็หากัน
ถ่ายรูปก่อน
ครับผมก็ตอนนี้ก็มากับบิ๊กมีเดีย9ครับ มาดูมาดูมาดู ไหนครับ โอ้โห สวยนะ นี่ครับ ไหนอีก นี่
ตาดีดีตัว
เออสวยเนาะ เอามันจะออกทางนี้เนาะนนท์
มันจะออกตามข้างทาง
ทางคนบ่ค่อยมา คนมีแต่เขากลาง
เออ เป็นนนท์ลองดูนะ อ๋อ เออออย นั่นแบบว่าเราเจออย่างนี้เราหายเหนื่อยเลยเนาะ
ที่มันอยู่ในโคนต้นไม้
มีไหม นนแกก็ นนแกก็ไม่ได้เหรอ
ยังไม่เจอดอกเห็ด
นี่จะหาอยู่ตามนี้ครับหาอยู่ตามโคนต้นโคนอะไรนะ มีอีกเหรอ
บ่ นึกว่าเป็นเห็นแล้วเนี่ยมีบิ๊กมาบ่เห็น
กินแล้วตาย
เดี๋ยวจะออกเย็นนี้แหละคลิปเนี่ย
ออกไว้เถอะ ใครปูบอกปั๊บเล่นบ่ เบิ่งเขาบีบรถไปอีกรถ
ปวดค้างไม่ได้ต้องออนแอร์ ไม่ได้ทันเหตุการณ์
เดี๋ยวจะเขียนกระเป๋า
แล้วจริงๆเราก็ไม่ต้องเสียมาก
นอกจากมีเห็ดแล้วนะครับเราก็ยังมี ดอกกระเจียวกระเจียวสวยๆครับดอกกระเจียว ไหน ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียว นี่ สวยเนาะ ดอกกระเจียวเอาไป ต้มไป นึ่งหรือว่าไปคั่วนี่ ก็อร่อยดีครับดอกกระเจียว เดี๋ยวมุม ดอกกระเจียวสวยครับ เดี๋ยวต้องถ่ายนั่นอีกละ เดี๋ยวต้องถ่ายไว้ เดี๋ยวจะจัดมุมถ่าย รูปก่อน เมื่อกี้ทีมงานตะโกนบอกเราว่า เจออีกแล้วครับเจออย่างเยอะครับเดี๋ยวเราไปดูครับ ไหนครับ
ดอกหนึ่ง
ทำไมมันดอกเล็ก
นี่ดอกใหญ่อยู่นี่
ดอกเล็กจังเลยล่ะครับ
นี่ดอกใหญ่
นี่ครับ นี่ครับ ดอกนี้ครับ จะเป็น ดอกตะมุตะมิ สวยๆครับ นี่ครับ ครับผมเห็ดกำลังพึ่งขึ้นครับ นี่ครับ เห็ด นี่อีกครับ เหมือนอะไรไม่รู้ ดูเนาะ ไม่อยากจะพูดเลย ดูสิครับ นี่ครับผม มันจะขึ้นแบบนี้นะ นี่ครับ ครับผมเราไปดูกันนะครับ เมื่อกี้ผมมาเก็บดอกกระเจียวนี้ครับสวยมากเลยครับ FC ส่วน FC ที่ต้องการดอกกระเจียวนะครับส่งโอนเงินมา เดี๋ยวผมจะส่งให้ค่าส่ง500พูดเล่นนะครับ นี่ครับผมเนาะในช่วงนี้ ใครที่ปลูกยูคาไว้นอกจาก ตัดต้นไม้ขาย แล้วนะครับสิ่งที่ผลพลอยได้ก็คือ จะมีเห็ด ผึ้งขมนะครับ เห็ดผึ้งขมมา เจ้า เห็ดผึ้งขมครับ นี่ครับ จะออก ส่วนใครที่มีสวนยูคาไว้นะครับอายุ2 ปีขึ้นไปก็ เห็ดก็จะออกแล้วล่ะ นี่ครับ
นั่นก็มีนั่นก็มี
นี่ครับผมนี่ หาอยู่หากินกันครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายหน้าปกกัน ตะมุตะมิแท้เนี่ย จะเอาเหรอ
ไม่เอาให้ถ่าย
นี่ครับมันกำลังออกครับ เนี่ยลองดูสิครับเนี่ยดูดีๆ เป็นปุ่มเป็น ดอกมาเลยครับอันนี้ก็3 4 5นี่อีกนี่อีกนี่ นี่อีกนี่อีกครับ ผม นี่เยอะมาก ส่วน FC ที่ ต้องการนะครับ โลละ500นี่ก็ นี่ครับ เยอะมากอ่ะ โอ้ย สงสารมัน นี่ครับ
อย่างสวย
เนาะ เออ เมื่อกี้ นะครับทีมงานบอกว่าใหญ่รอบต้นเลยลองไปดูกันนะครับ เรามาดูกันครับ นี่ครับ ปาเธอดูเนาะ ไม่มีอยากจะนึกเลย นี่ฮะ เรามาเก็บกันนะครับ เมื่อกี้ถ่ายรูปไปแล้วล่ะ มันกำลังสวย
เป็นยังที่มาเกิดตรงนี้วะ
ยูทูบ
นี่ครับ นี่ฮะ
หาอะไรมาปิดมันไว้ก่อน
มันออกเยอะเนาะที่นี่เนาะ ไปเนาะ
ไฟเผา
นี่ครับผมเยอะเยอะมาก
ปกติมัน
ขนาดคน
FC
ไม่ออกนะเนี่ย
เหรอ
ป่านนี้ไม่เคยออกมีปีแรก
ดอกเล็กๆกันเลย
ดอก เล็กๆมี FC
นี่ทำไมคนคอครับ
ก็เอาอะไรคุมไว้ก็ได้นี่ครับ FC
นี่ เอาไม่ออกทำไมเขาปิด
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ
หมด ได้
ครับผมใช่หาง่ายนี่ไง
ไฟไหม้
นี่ไงครับ
อันนี้
นี่ไงครับ
ดอกหน่อยกำลังออกมา
นี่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  นี่ครับผม
โอ้ยเดี๋ยวคุณคะโอ้ย
เห็ดผึ้งขมอยู่ป่า ยูคาครับ
อย่าบอกเลยด้วย
แล้วก็ในส่วนที่จะไปทำอะไรเมนูอะไรได้บ้างครับก็โปรดติดตาม เราต่อไปครับ นี่ครับ เยอะ
แม่เขาเจ้ ว่าโอ๊ย แบบ ร่างปูเสื้อไว้อ่ะ
ไทยเนี่ยนะตอนนี้เนี่ย
อืม น่ะ น่าถามมันเลย เพราะมันไง เพราะมันเผาแต่ก็ได้โทรแบบ ต้นกับไม่
นี่ครับ หาอยู่หากินแล้วพี่น้องนี่ เอาเก็บแล้ว มาเจออีกแล้วครับ นี่ฮะ แต่มันสวยดีเนาะ
เออ
เจอเขาก็เจอ
มันอยู่ในโพรงครับนี่ ตะมุตะมิเนาะ
บอก
นี่ครับ สี่ดอกอ่ะ
จ้ะ
สี่ห้าดอกนี่ครับนะ 1 2 3 4นี่เห็ดผึ้งขมครับ อยู่ในป่า
หาดู
ยูคา
พอเขาเผาป่าหมดเลยแถวนี้มันต้องมีขึ้น
นี่ครับ สวยมากเลยอ่ะ
ไม่เคยซุ่ม
อ๋อเจ๊ เก็บเลย
มานะ เบิดแล้วเบิดแล้ว
นี่ครับ ผมมาเจอนี่ครับ ดอกกระเจียวป่า สวยงาม
Preview.